สวัสดีครับท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านนักลงทุนทางแฟนเพจของ KTBST ทุกท่านนะครับรายการ We Grow Together ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแน่นอนว่าในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วก็ปัจจัยด้านเศรษฐกิจและการลงทุน มีหลายเรื่องทีเดียวที่น่าสนใจนะต่อเนื่องมาถึงเดือนกุมภาพันธ์นะในเดือนนี้เนี่ยมีประเด็นเศรษฐกิจที่น่าสนใจแล้วก็มีอะไรที่นักลงทุนต้องติดตามกันบ้างรวมถึง กองทุนใหม่จากบลจ.วีที่จะมาแนะนำในเดือนนี้นะครับผมเช่นเคยครับเราพูดคุยกับคุณอิสรา พุตานศรีประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนวีจำกัดครับสวัสดีครับคุณอิสราครับ
สวัสดีครับคุณเขม
เดือนกุมภาพันธ์แล้วเนาะก็แป๊บเดียวเองผ่านจากเดือนมกราคมมาแน่นอนว่าปัจจัยด้านเศรษฐกิจและการลงทุนก็มีหลายเรื่องทีเดียวที่เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับเดือนกุมภาพันธ์ครับ
ครับ
เศรษฐกิจและการลงทุนมีปัจจัยอะไรที่บลจ.วีมองว่าสำคัญและน่าติดตามบ้างครับผม
ถ้าพูดถึง
อืม
หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก่อนนะครับของเดือนมกราคมที่ที่ผ่านมานะครับ
ครับผม
ถ้านักลงทุนเนี่ย ลงทุนใน
อืม
หุ้นต่างประเทศนะครับก็จะได้รับผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะครับ
ครับอืม
โดยเฉพาะทางด้านกลุ่มเทคโนโลยีซึ่งเราแนะนำมาโดยตลอดนะครับ
อ่าใช่อืม
แล้วก็ของจีนด้วยก็ได้รับผลตอบแทนที่ดี
ครับผม
นะครับคราวนี้สิ่งที่มาขออัปเดตตัวเลขเศรษฐกิจกันก่อนนะครับว่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ถ้าเราไปดูตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยเราจะเห็นว่าเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยยังคงเติบโตค่อนข้างดีนะครับตัวเลขดัชนีอย่างเช่น
อืม อืม ครับ
ไอ เอส เอ็ม
อ่า
นะครับซึ่งเป็นดัชนีชี้นำเนี่ยไม่ว่าภาคการผลิต
ครับ
นะครับหรือภาคบริการเนี่ยก็ยังปรับตัวอยู่ในระดับสูงนะครับคราวนี้วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีตัวเลขการจ้างงานออกมานะครับ
อืมครับผม อ่า
หลายท่านเนี่ยอาจจะกังวลว่าเอ๊ะตัวเลขการจ้างงานเนี่ยมันต่ำกว่าที่ตลาดคาดหรือเปล่านะฮะเศรษฐกิจมันจะเริ่มชะลอลงหรือยังนะครับ
ครับ อืม
ในมุมมองของเราเนี่ยเราคิดว่าตัวเลขการจ้างงานที่ที่ออกมาดู soft กว่าปกติเนี่ยอันนั้นเป็นตัวเลขเฉพาะ headline เฉยแต่ถ้าเราไปดูไส้ในเองเนี่ย
อืม ครับ
ก็ปรากฏว่าไอ้อย่างชั่วโมงการทำงานก็เพิ่มขึ้น
อ่า
นะครับแล้วก็จริงๆค่าแรงต่อชั่วโมงเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสองเดือนติดต่อกันแล้วนะครับซึ่งซึ่งเป็นตัวเลขเพิ่มขึ้นค่อนข้างดีด้วยถ้าเฉลี่ยสองเดือนเนี่ยยังถือว่าตลาดแรงงานยังค่อนข้าง solid อยู่นะครับตัวเลข
อืม ครับ อ่า ครับผม
unemployment rate เนี่ยปรับตัวลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้านตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยเราไม่ได้มีความกังวลอะไรนะครับสำหรับสำหรับของอเมริกานะครับในส่วนของจีนเองเนี่ยในช่วงเดือนที่ผ่านมาถ้านักลงทุนเนี่ยติดตามตลาดหุ้นจีนเนี่ยก็จะเห็นว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ทางธนาคารกลางจีนเนี่ยเขาดูดสภาพคล่องออกนะครับก่อนก่อนในช่วงตรุษจีนซึ่ง
อืม ครับ อืม
อันเนี้ยเป็น เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันนะครับเพราะว่าโดยปกติเนี่ยในช่วงก่อนเข้าเทศกาลตรุษจีนเนี่ยทางจีนเนี่ยจะฉีดสภาพคล่องเข้ามาในระบบนะครับคราวนี้ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยเกิดความกังวลกันว่าเอ๊ะจีนจะถอนสภาพคล่องหรือเปล่านะครับในช่วงนั้นเนี่ยหุ้นจีนก็เลยมีการปรับตัวลดลงนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยทางด้านจีนก็ค่อยๆทยอยฉีดสภาพคล่องเข้ามาใหม่นะครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นจีนเนี่ยปรับตัวขึ้นไปได้นะครับในในความเห็นของเรานะครับเราคิดว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยยังค่อนข้างเติบโตไปอย่างค่อนข้างดีนะครับแล้วธนาคารกลางจีนเองเนี่ยก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าพร้อมที่จะสนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นทางด้านนี้ไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องจับตาดูนะครับของจีนเนี่ยก็คือว่าเราจะเห็นกฎเกณฑ์ใหม่ๆออกมานะครับอย่างอย่างในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นกฎหมายในเรื่อง
อืมครับ อืม อ่า
antitrust ต่างๆนะครับออกมาซึ่งตรงตรงจุดนี้เนี่ยก็อาจจะมีมีกฎใหม่ๆออกมาได้นะครับเป็นคือเราไม่คิดว่าจะมีทางด้าน monetary tightening นะครับแต่อาจจะมีการ tightening ในแง่ regulation ในทำนองนี้นะครับเพราะว่าในมุมมองของของทางการจีนเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากที่จะให้หุ้นเนี่ยร้อนแรงเกินไปนะครับอยากให้หุ้นเนี่ย เติบโตขึ้นไปได้แต่แต่ไม่อยากให้คนเก็งกำไรกันกันมากมากเกินไปเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรต้องต้องน่ากังวลนะครับในส่วนของกลับมาที่สหรัฐอเมริกานะครับเราก็ยังยืนวิวเหมือนเหมือนก่อนหน้านี้ที่เรายืนไว้ว่าปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะเติบโตได้อย่างค่อนข้างดีนะครับแล้วอาจจะมีแนวโน้มที่จะดีกว่าที่คาดด้วยนะครับตอนนี้ประเด็นที่ตลาดจับตาดูอยู่เนี่ยก็จะเป็นในเรื่อง งบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับของคุณไบเดนนะครับว่าจำนวน
อ่า
หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านนะครับซึ่งเป็นจำนวนที่สูง
อืม
มากเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ทางด้านพรรคพรรครีพับลิกันเนี่ยก็เสนอตัวเลขที่น้อยกว่านะครับมีตรงจุดหนึ่งที่เขาอาจจะยังไม่เห็นต้องการเนี่ยก็คือการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำนะครับซึ่งเราก็คิดว่าจริงๆแล้วด้วยมาตรการแพ็กเกจที่ออกมาเนี่ยก็ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำก็ได้นะครับเพราะเพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าออกมาได้ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเองเนี่ยก็เศรษฐกิจก็จะจะจะยิ่งร้อนแรงขึ้นนะครับแต่ถ้าได้ต่ำกว่านั้นก็ก็ไม่มีอะไรน่าเสียหายไม่มีอะไรที่น่าต้องน่ากังวลนะครับ
อืม
คราวนี้มีอันนึงเนี่ยถ้า ถ้าเราติดตามดูตัวเลขทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยค่อยๆปรับเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เป็นผลมาจากว่า
อ่า ครับอืม
demand เนี่ยมันเริ่มกลับมานะครับและในช่วงโควิดเองเนี่ยคนก็มีการ save
อืม อืม
เงินค่อนข้างเยอะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะแต่ดูตอนนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วเนี่ยก็เริ่ม ออกมาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ทำให้เนี่ย inflation เพิ่มขึ้น และอีกปัจจัยหนึ่งที่มาทำให้ inflation เพิ่มขึ้นเองเนี่ยก็จะเป็นทางด้าน การขาดแคลนของสินค้าเหมือนกันนะครับ เพราะว่าในเรื่อง supply chain เนี่ยมันมีการสะดุดเหมือนกันของ supply chain ของโลกจากจากเรื่องโควิดต่างๆนะครับเราทราบข่าวกันว่าอย่างตอนนี้
อืม ครับ อืม
พวกเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยก็ก็ค่อนข้างขาดตลาดนะครับ ล่าสุด
อืมครับ
ทางด้านบริษัท จี เอ็ม เองก็ได้ประกาศว่าจะลดกำลังการผลิตของรถยนต์ออกมาลงมานะครับ เพราะว่าเพราะว่าขาดขาดขาดทางด้านเซมิคอนดักเตอร์ขาดชิปออกมานะครับ
อืม ครับผม
และอาจจะลามไปถึง ธุรกิจภาคธุรกิจอื่นๆด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นแรงผลักดันให้ให้ ตัวเลขเงินเฟ้ออาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ
ครับอืม
เรายังคิดว่า ยังคงไม่ต้อง กังวลนะครับในในตัวเลขเงินเฟ้อที่อาจจะจะเห็นปรับตัวขึ้นในใน
อืม
สองสาม เดือนข้างหน้านะครับ เพราะว่าการที่เงินเฟ้อปรับขึ้นมาในในช่วงเนี้ยมันหนึ่งเนี่ยมาจากฐานต่ำของปีที่แล้วนะครับแล้วสองเนี่ยก็มาจากการที่สะท้อนว่า
อ๋อครับ
demand มันกลับมาเศรษฐกิจมันมันโตดีจริงๆนะครับ
อืม ครับ
ถ้าเราไปดูตัวเลขเศรษฐกิจ ขอโทษถ้าเราไปดูข้อมูล
อืม
ในอดีตเนี่ยเราจะพบว่าในช่วงที่ปกติถ้าเงินเฟ้อปรับตัวเพิ่มขึ้นไม่ได้ไม่ได้รุนแรงมากเนี่ยจะเป็นผลดีกับตลาดหุ้นซะด้วยซ้ำนะครับจะทำให้ให้หุ้นหุ้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับ
ครับอืม
แล้วก็ เราก็ยังไม่คิดว่าทางเฟดเนี่ยจะมีนโยบายที่จะจะ จัดการกับเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นการ
อืม
tightening หรือการ taper อะไรต่างๆเนี่ยคิดว่าคิดว่าอย่างเร็วไปที่ที่ที่จะพูดถึงตรงนั้นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในในจุดนี้เองเนี่ยเงินเฟ้อที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็นเป็นประโยชน์ต่อตลาดหุ้นโดยรวมนะครับ
ครับ อืม
บางท่านอาจจะกังวลว่า พันธบัตรรัฐบาล สิบ ปีของอเมริกาเนี่ยอัตราผลตอบแทนหรือ
อา
yield เนี่ยค่อยๆ ปรับตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะกระทบต่อตลาดหุ้นไหมนะครับ
ครับ
มันก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้นปรับตัวลดลงได้นะครับ มีการ take profit กันได้ แต่เรามองว่าจริงๆไอ้ตัว yield ที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยมันสะท้อนถึงถึงการที่คน price in ว่าเศรษฐกิจมันจะดีมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูตัวเลขอย่างเช่น
อืมครับ
spread ระหว่างพันธบัตร สิบ ปีกับ สอง ปีเนี่ยมันมีความชันเพิ่มมากขึ้น ก็แน่นอนว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมัน
อาครับ
price in ว่า growth จะกลับมานะครับ
อืม
ไม่ได้มีไม่ได้มีแรงตึงตัวในในเรื่องในในเรื่องตลาดตลาดพันธบัตรของหรือตลาดหุ้นกู้ของอเมริกา เพราะว่าตัว spread ของของ investment grade เนี่ยก็ยังยังค่อนข้างแคบอยู่นะครับ ไม่ได้มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ
ครับ
แต่แน่นอนว่าตลาดเองเนี่ยก็คงไม่ได้ขึ้นทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตลาดขึ้นมาช่วงนึงก็อาจจะมีการการ
อืม
take profit ได้บ้างอะไรต่างๆนะครับแต่ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเป็นเป็นจุด
ครับ
peak ของตลาดนะครับยังเรายังห่างไกลจากตรงนั้นอยู่นะครับ earning ที่ออกมาของบริษัทของอเมริกาเนี่ยในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยออกมาค่อนข้างดีมากนะครับ
อืม ครับผม อา
โดยเฉพาะทางด้านกลุ่ม
ครับ
tech ใหญ่ๆเนี่ยออกมา beat estimate หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน
อืม
Amazon นะครับ Facebook Microsoft อะไรต่างๆ
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ส่วนนี้เองเนี่ยก็ทำให้ performance ของ NASDAQ เนี่ยหรือหุ้นเทคเนี่ยในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ performance ออกมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ
อืม โอ้ค่อนข้างดีเลยครับผม งบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเนี่ยถ้าถ้าออกมาหรือทยอยออกมาเนี่ย กระแสแนวโน้ม Fund flow ที่จะเข้ามาสู่ตลาดหุ้นเนี่ยจะเป็นยังไงครับคุณอิสราตลาดเกิดใหม่หรืออย่างเอเชียเนี่ยจะยังเข้ามาอยู่ไหมครับในช่วงในในระยะจากนี้ไป
อืม ครับ ถ้าตัวออกมาได้หนึ่งถ้าตัวงบประมาณเนี่ยออกมาได้หนึ่งจุด
อืม
เก้าล้านล้านเนี่ยนะครับก็คิดว่า
เก้าล้านล้าน ครับ
ก็อาจจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนต่อได้นะครับซึ่งซึ่งมันก็จะช่วยทางด้าน
อ่าอืม
emerging market ด้วยนะครับก็คิดว่า
อืม
ว่า Fund flow ของของทางด้าน emerging market เนี่ยก็อาจจะยัง continue ต่อไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องต้องมองอย่างนี้ว่าค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนตัวลงนะครับ
อืม ครับ
ในส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ช่วย earning ของบริษัทใหญ่ๆของอเมริกาเหมือนกันนะครับเพราะว่าบริษัทใน
อืม
เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ย รายได้มากกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยมาจากนอกนอกอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าค่าเงินอ่อนเนี่ยการค้าขายถ้าเศรษฐกิจต่างประเทศมันดีด้วยเนี่ย
อ๋อ ครับ อืม อืม
พอพอได้กำไรกลับมาแปลงเป็นดอลลาร์มันก็มันก็เพิ่มขึ้นด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมหนึ่งก็ก็ไม่ได้จะทำให้ตลาดมันแย่ลงนะครับ
ครับผมอืม อา ครับก็ต้องบอกว่าทั้งตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาก็ค่อนข้างดีผลประกอบการของบริษัทในตลาดสหรัฐก็ค่อนข้างดีนะครับตลาดแนวโน้มในในช่วงจากนี้เนี่ยการลงทุนหรือสินทรัพย์ที่เราแนะนำเนี่ยทางบลจวีแนะนำยังไงบ้างครับผม
จริงๆเราก็ยังแนะนำหุ้นอยู่นะครับหุ้นที่เราชอบเนี่ยจริงๆก็ยังเหมือนเดิมนะครับจริงๆเราเป็น
อืม อา ครับผมอืม
เราเป็นกองทุนเนี่ยเราลงทุนในลักษณะ
อืม
ระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้น
อา ครับ
ในมุมมองที่เราให้ไว้ตั้งแต่ตอนต้นปีเนี่ยเราก็ยังชอบในในมุมมองนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเทคโนโลยี
ครับผมอืม
เองก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน กลุ่มการแพทย์นะครับ Healthcare นะครับเรามีกอง
อา ครับ
วี จี ไอ Health ก็ประมาณมันค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับหรือว่าของทางด้านจีนเองนะครับตัว
อา ครับผมอืม อา
วีชิก เองเราก็ performance ก็ค่อนข้างดีด้วยเช่นกันนะครับ
ครับผมอืมในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยเรามีกองทุนออกมาใหม่ที่อยากจะมาแนะนำท่านนักลงทุนกันนะครับเป็นไงบ้างครับวิสรากองทุนนี้ชื่อว่ากองทุน We New Transition Energy ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับกองทุนเปิดอ่า
อ่า
V New New Transition Energy นะครับ
ครับผมเป็นไงครับน่าสนใจครับกองนี้
อ่า ครับก็กองทุนนี้เนี่ยเป็นกองทุนที่จับกระแส Structure Growth ในในอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าเลยมันจะเป็นเทรนด์ค่อนข้างใหญ่
อ๋อ อืมครับ
มากทีเดียวนะครับถามว่ากองทุนนี้ธีมการลงทุนคืออะไรนะครับกองทุนนี้ธีมการลงทุนเนี่ยก็คือลงทุนในบริษัทหรือธุรกิจเนี่ยนะครับที่ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับหรือซี
อืมอืม อ่าครับผม อ๋อ
โอ ทู ลงนะครับ
อืม
จริงๆประเด็นในเรื่อง carbon emission เนี่ยเป็นประเด็นใหญ่ของโลกเรา เรารู้จักปรากฏการณ์เรือนกระจกกันดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็
อา ครับ
ไอ้ปรากฏการณ์โลกร้อนนะครับที่ที่โลกอุณหภูมิสูงขึ้นตลอดแล้วมันจะส่งผลให้เนี่ยอากาศมีความผันผวนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วแล้วมันเป็น
อืม สูงขึ้น ครับอืม
สิ่งที่ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงปัญหานี้นะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยทางด้านประเทศชั้นนำเนี่ยเขาก็มีการ
อืม
ตกลงกันที่จะช่วยกันลดการปล่อยคาร์บอนลงนะครับ
อ่าครับผม
target อันนี้ของเขาเรียกว่า Paris Accord นะครับ ก็คือไปตกลงกันที่ปารีสนะครับ
อ๋อครับ อืม
target ว่าปี สองพันห้าสิบ เนี่ยจะต้องลดการ ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ลง
อืม
นะครับ จากตอนนี้เนี่ย เราปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ
อืม
ปีละประมาณ สามสิบสาม จิกะตัน
อืมครับ
นะครับนะก็ต้อง target ให้ปรับปรับลดลงเหลือประมาณ สิบ จิกะตันในปี สองพันห้าสิบ นะครับ
อ๋อครับ
ซึ่งจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
อืม อืม
ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราไปดูทางด้าน
ครับ
commitment นะครับของประเทศต่างๆเนี่ยทางด้านยุโรปเองทางด้านอังกฤษเองเนี่ยมี
อืม
commitment ในเรื่องนี้อยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับ จีนเองนะครับประธานาธิบดีสีเองก็ประกาศที่จะต้อง ปรับทางด้านนี้เหมือนกันนะครับประกาศประกาศที่จะลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ลงนะครับ
อืม อืม
ของอเมริกาเนี่ยจริงๆก็มีการการ commit ที่จะจะทำในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
พอดีในช่วง ช่วงประธานาธิบดีคุณทรัมป์เนี่ยนะครับ
เออ
แกได้ประกาศที่ให้อเมริกาเนี่ยถอนตัวจากทางด้าน Paris Accord
อืมครับ
มานะครับ แต่พอคุณไบเดนกลับมาเนี่ยคุณไบเดนก็กลับเข้ามาจอยใหม่
เข้ามาเรื่องนี้ใหม่ครับอืม
นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ แล้วก็ต้องช่วยกันช่วยกันทั้งโลกนะครับถามว่าเม็ดเงินที่จะใส่เข้าไปในในธุรกิจนี้เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะก็ประมาณกันว่า
อืม
จะสูงถึง เก้าสิบ trillion ดอลลาร์สหรัฐนะครับ
โอ้
span ตั้งแต่ในช่วงเนี้ยจนถึงในช่วงปี
อืมอืม
สองพันห้าสิบ นะครับ ถามว่ามันทำอะไรได้บ้างก็คือหนึ่งเนี่ยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับถามว่าเราจะลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้ไง
อืม
ก็แน่นอนว่าเรา โรงไฟฟ้าต่างๆเนี่ยก็ต้อง โรงไฟฟ้าธุรกิจไฟฟ้าเนี่ยธุรกิจพลังงานเนี่ยเป็นธุรกิจที่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงไฟฟ้าเนี่ยเราก็ต้องมีมีทางด้าน
อืม
โรงไฟฟ้าที่เป็นลักษณะ green มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน
อา ครับ
โรงโรงไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์นะครับ หรือพลังงานลมหรือพลังงานอื่นๆนะครับ
อืม พลังงานลม
แล้วลด
ครับ
ลดการใช้ถ่านหิน ลดการใช้ เชื้อเพลิงเชื้อเพลิงแบบดั้งเดิมลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งของของการลงทุนในนี้นะครับ
อืม
อันที่สองก็จะเป็นคนที่คิด solution นะครับให้ให้บริษัทต่างๆเนี่ยสามารถที่จะ
อา
บริษัทแบบดั้งเดิมด้วยซ้ำนะครับโรงไฟฟ้าแบบดั้งเดิมเนี่ยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้ได้นะครับให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืมครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน
อืม
ทางทางด้านเกี่ยวกับพวก grid smart grid นะครับให้ให้การกระจายไฟได้อย่างทั่วถึงนะครับ
อืม
การใช้ พลังงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับการใช้วัตถุดิบต่างๆในการ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสร้างตึกหรือสร้างอะไรเนี่ยที่มันมัน
ครับ
ควบคุมอุณหภูมิได้ดีขึ้น แล้วก็ลดการใช้พลังงานลงอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นหนึ่งในธีมในการลงทุนด้วยนะครับและอันที่สามก็จะเป็นเกี่ยวกับธีมที่เกี่ยวกับเรื่องอ่า
อ่า ครับ อืม อืม
เรื่อง storage นะครับเรื่องการ decentralize ของของการจ่ายไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องแบตเตอรี่อะไรต่างๆ
อืม
ก็ตามมันต้องมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
ครับผม
การที่จะจะต้องมีรถยนต์ไฟฟ้าใช้มากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
การที่สนับสนุนทางด้าน transportation นะครับให้ให้ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นด้วยก็ตามนะครับไอ้ไอ้ธีมเหล่านี้เป็นธีมหลักๆ
อ๋อครับ
ที่กองทุนนี้ได้ลงทุนนะครับ
อืม ครับผมก็เรียกว่าหลายธุรกิจจะต้องปรับเข้าไปสู่การใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นนะที่เราซึ่งเราก็มองว่าเป็นโอกาสที่เราจะเข้าไปลงทุนในกองทุนนี้นะฮะกองทุนนี้เริ่มเปิดขายตั้งแต่เมื่อไหร่ครับคุณอิสระ
ใช่ครับ ใช่ ครับกองทุนนี้เนี่ยนะครับจะ
อืม
IPO ตั้งแต่วันที่อ่ะสิบแปดถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเปิดเป็นกองทุนเปิด
อ๋อครับผม
หมายถึงว่าสามารถนักลงทุนเนี่ยสามารถซื้อขายได้ทุกวันทำการที่ที่เปิดนะครับ
ครับ อืม ครับผมกองทุนเปิด We New Transition Energy นะครับแน่นอนว่าเป็น อีกกองทุนหนึ่งที่บลจ.วีก็มาแนะนำกันในเดือนนี้นะครับแน่นอนว่าน่าสนใจทีเดียวครับกองทุนนี้เป็นอีกกองทุนหนึ่งที่เป็นธีมการลงทุนในระยะเขาเรียกว่าระยะยาวสักนิดนึงนะครับกองทุนนี้ครับ
ใช่ใช่ครับเป็นเป็น
อืม
Mega Trend ในอนาคตเลยนะครับ
อ่าเมกะเทรน
เพราะว่าทุกทุกทุกอย่างเนี่ยเวลาเราก็ต้องช่วยร่วมมือกันนะครับเพื่อเพื่อที่จะรักษาโลกของเราไม่ให้ไปถึงจุดนั้นนะครับแล้วก็
อืม ครับผม
จริงๆเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาก็ก็ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ทางด้าน population ที่เราเห็นว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วประเทศประเทศขนาดใหญ่ๆ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อย่างจีนอะไรต่างๆเนี่ยก็พอเขา urbanization มากขึ้นเนี่ยมีการใช้พลังงานมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
มันจะทำแบบแบบประเทศพัฒนาแล้วอย่างอย่างอย่างที่ผ่านมาไม่ได้นะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเกิดคนคนจีนแต่ละคนเนี่ย consume energy เท่ากับประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยมันก็จะยิ่งปล่อยปล่อยก๊าซเรือนกระจก
อืม
มากขึ้นไปกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ไอ้ตรงเนี้ยก็ก็เป็นสิ่งที่ที่ที่เขาก็เล็งเห็นถึงปัญหาแล้วก็ต้องจัดการ
อ่า อืม
นะครับ
ครับผมก็เรียกว่า
และกองทุนนี้ก็เป็นกองทุนอี
อืม
เอส จี ด้วย
อ๋อครับผมก็เรียกได้ว่า
นะครับ
เป็นโอกาสสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนในในในธุรกิจที่เกี่ยวกับพลังงานใหม่พร้อมๆไปกับการที่เราช่วยสิ่งแวดล้อมไปด้วยรักษาสิ่งแวดล้อมใหม่เข้าไปด้วยซึ่งซึ่งจะเกิดขึ้นเรียกว่าเป็น Mega Trend อย่างที่คุณอิสระบอกในในระยะต่อไปซึ่งได้เห็นแน่ๆครับในในในระยะต่อไป ครับนี่ก็เป็น รายการ We Grow Together นะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เรา นำข่าวสารข้อมูลและก็กองทุนดีๆมาแนะนำกันนะครับในตอนหน้า มีข่าวสารและการลงทุนอะไรที่ น่าสนใจอีกนะครับผมและคุณอิสราก็จะมาอัปเดตแล้วก็มาให้คำแนะนำกับนักลงทุนทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในตอนนี้นะครับผมและคุณอิสราก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ